ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้ก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดรวม สาม เซิร์ฟเวอร์นะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยค่ะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นดาวอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลย กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ หรือจะกดที่แชร์โพสต์ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ Copy ลิงก์มาเลยนะนำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ ก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดอยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้นะคะมีประมาณ หกถึงเจ็ด คนเองเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนกันเลยนะคะ